แนวทางแก้ไขสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าที่ไม่ประสบความสำเร็จ หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ ไม่ต้องท้อแท้ การเรียนรู้จากสาเหตุที่ทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าไม่ประสบความสำเร็จ จะเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาส วิเคราะห์ทำเลและปรับปรุงการเข้าถึง หากย้ายทำเลไม่ได้ให้เน้นการโปรโมทเส้นทางการมีที่จอดรถที่ชัดเจน หรือบริการเสริมเพื่อชดเชย ลงทุนในคุณภาพสนามและสิ่งอำนวยความสะดวก ตรวจสอบและซ่อมบำรุงหญ้าเทียมระบบระบายน้ำไฟส่องสว่างและปรับปรุงห้องน้ำห้องแต่งตัวให้สะอาดและเพียงพอ สร้างแผนการตลาดที่แข็งแกร่ง ใช้ช่องทางออนไลน์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่า ด้วยโปรแกรมสะสมแต้มหรือส่วนลด พัฒนาบริการลูกค้า อบรมพนักงานให้มีใจบริการสุภาพและพร้อมแก้ไขปัญหา กำหนดราคาที่เหมาะสม วิเคราะห์ราคาคู่แข่งคุณภาพสนาม และกลุ่มเป้าหมาย เพื่อตั้งราคาที่สมเหตุสมผลและสามารถแข่งขันได้ ควบคุมและลดต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ตรวจสอบค่าใช้จ่ายอย่างสม่ำเสมอหาทางประหยัดพลังงาน หรือใช้เทคโนโลยีช่วยลดภาระงาน บทสรุป ความสำเร็จเริ่มต้นที่การเข้าใจปัญหา การทำธุรกิจสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ให้เช่าให้ประสบความสำเร็จ ไม่ได้มาจากการลงทุน ด้วยเงินก้อนโตเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องการการวางแผนที่ดีการบริหารจัดการ ที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้จากสาเหตุที่ทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียม